สวัสดีครับผมแอปเปิลเกียร์แล้วผมเกมคุณรับชมคุณรับการนะครับผมอันนี้มาหนึ่งหนึ่งนะครับผมเหมือนเดิมอ่ะมากดกด คลิปภาษาบั๊กเป็นเอเลี่ยนนะครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับกดดิ จริง อ้าว จริงงี้ไม่กดอ่ะกดเจ two one หนึ่ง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 อีกแล้ว ก็ไม่รู้นะครับวันนี้มันจะลงคลิปฮอนคลิปอะไรนะ แต่ว่ารู้สึก ไม่มีกระจิกกระใจในการเล่นเลยอ่ะฮอนกับแอลอ่ะ มันอัดแล้วมันยากไงเอียงคอเล่นก็ไม่ใช่เดี๋ยวทีมแพ้แม่งโวยวายผมว่าลอสเนี่ยดีสุดละ โวยวาย เอาตัวอะไรดีอ่ะอ่อน ให้หน่อยนะครับได้อ่อนให้อืม อุ้ยอุ้ย โอ้ยอ่อนให้แล้วล่ะอืมอืม อืมเอาไปก่อนเลยอ่ะพระรามกับค้อนแล้วกันครับอืมอืม อุ้ยนี่อ่ะ พระไอ้โหโรบินเลย อืมอืม อืม โอ้ย เออเออ อืมอืมอืม โอ้ชิตโดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ เฮ้ยอืมอืม อืมอืมเออ เอาภาษาใบ้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอียงคอเล่นโอ้ เซ็งนะครับตอนนี้ ขออะไรจ้ะ โอ้ก็มาว่ะ อืม อืม โอ้ ปัว ปัว แจ๊ะเอ้ย แจ๊ะอืมอุ้ยแจ๊ะอุ้ยโดนเอาแล้วหืมชุดใหญ่ไฟกระพริบอืมอืมอืม อืม อืมหนึ่งสอง อืมค้อนก่อนทีหนึ่ง อืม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  อืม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  อื มอืมอืมโอ้ย โอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ไวมากเลยเออเออ โอ้ shit โรบิน โอ้ shit โรบิน ให้ตายเถอะโรบินงะ โอ้โอ้ เออ เฮ้ยมันทำอะไรเนี่ยโอ้โหยืนอย่างนี้เลยเหรออืมเรียบร้อยเลยผม อืมยอมไม่ได้โอ้ยเอ็ดดี้นังอินโอ้ย อืมอืมอืม อืม อืม พลิกเกมพลิกเกม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิ่งใครเอากัน เดี๋ยว อะไรดีๆเนี่ยนั่ง สาบไปเก็บวงเก็บเวลแล้วไม่ได้เก็บเวลหรอกลงเลสเนี่ยลงหมีเนี่ย เอาไงเรียบร้อยโดน วิจับมัน หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โรบินให้ตายโรบิน
ของกล้วยกล้วย
ตกกูแล้ว
ของกล้วยกล้วย
เอ๊ะจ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 ๊ะ
ของกล้วยกล้วย
อืม
พลาดท่าซะแล้ว
ว่า ว่า น้องมาได้บ้านนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับ